พอได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เราเพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาวและคอยเป็นร่มเงาปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคนพ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป อ,อกใบออกผลให้เราทุกทุกคนเติบโตยังร่มเย็นในบ้านเราผ่านมาแล้วห้าสิบปีต้นไม้นั้นสูงใหญ่ลมแรงเท่าไรก็บันเทา เก็บขินแตกใบเพื่อให้ร่มเงาคอยดูแลเราให้เรายัางมีวันต่อไป ลูกทด่อยู่ได้คอยอาศัยแผ่นดินยังกว้างไกลเทเหมือนว่าหัวใจพอกว้างกว่าลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่และยังอยู่เพื่อคอยรักษาจะรวมใจเข้ามา Hãy subscribe sắc kênh Ghiền Mì Gõ mãi biết bỏ lỡ những video hấp mắt xa lá ta roi ta.